สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา คลิปนี้เราก็มาต่อที่ป่าหินงามเทพสถิตเนาะ มาฮอดตอนแลงๆ ใกล้จะหมดเวลาเขาแล้ว นี่คือรถที่เราที่ขึ้นไปกัน มาแล้วก็ต้องมาให้ถึงเนาะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ไปเบิ่งจุดชมวิว ไปเบิ่งดอกกระเจียวกันว่าปีนี้จะมีหลายบ่ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นตรงกางเต็นท์เนาะ ถ้าเกิดไผมาอยากนอนเต็นท์ก็มาได้ จะมีบ้านพัก จะมีที่กางเต็นท์ สำหรับค่าเข้าอุทยาน ค่าบริการก็ผู้ใหญ่ 40 บาท สำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ฟรี เด็กน้อย 4 ปีถึง 14 ปีก็ 20 บาท ถ้าเกิด 4 ปีต่ำลงมาก็ฟรี ชาวต่างชาติ 200 ถ้าเกิดชาวต่างชาติ เด็กน้อยก็ 100 ค่ารถรางก็ผู้ใหญ่คนละ 30 บาท เด็กน้อย 20 บาท ประมาณนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆ นี่รถรางพาเราขึ้นมาละ ฮอดแล้วหม่องจอดรถราง แล้วเราก็ต้องย่างขึ้นไปอีก ไปเบิ่งจุดชมวิว
เที่ยวมีเวลาเที่ยว1 ชั่วโมงนะครับ
สามแผ่นดิน
ก็นักท่องเที่ยวเที่ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ลงมาหาผมตรงนี้ครับ ผมจะจอดรออยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเวลามันยังทันอยู่ผมก็จะจอดให้เที่ยวดอกกระเจียวอีกทีนะครับ เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตรงป้ายอะครับ
ไปนะรอนี้นะ
ถ้าเราเดินไปนู่นไม่ได้เหรอ ถ้าเราเดินจากนี่ไปนู่นไปลง
เวลาไม่ทันครับ
ไม่ทันจ้ะ
ครับ
งั้นเราก็ไป
สุดแผ่นดินไป
มาถึงแล้วผาสุดแผ่นดิน ก็สวยเหมือนกันนะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หน้าผามันยื่นออกไปเนาะพี่น้อง บางคนใจกล้าก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ เย็นจ้อยๆเลย โอ้ยมันก็สวยอยู่นะ ลมแห้งแห้งพี่น้อง อากาศก็เย็น เย็นสบาย เบิ่ง เย็นสบายมากๆ อากาศดี ลมแห้ง เบิ่งวิวข้างล่าง เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เลย ไม่มีเขาหัวโล้นเลย มองไปนี่สวย ผาสุดแผ่นดิน ป่าหินงามเทพสถิตชัยภูมิ ถ้าเกิดเฮามาตอนเช้า จะเห็นหมอกเต็มไปหมด ตอนเช้าอาจจะบ่เห็นวิวแบบนี้ อาจจะเห็นแต่หมอก คือหมอกจะคลุมไปหมดเลย เบิ่งลม ลมแห้งแห้ง ตรงผาสุดแผ่นดินนี่จะเป็นรอยต่อของ3จังหวัด จะมีจังหวัดชัยภูมิ ลพบุรี เพชรบูรณ์ นี่เป็นเขตรอยต่อ วิวสวยมาก วิวสวยงามพี่น้อง บ่มีเขาหัวโล้นเลย มีแต่ป่า ขึ้นมาตรงจุดสูงสุดนี่รู้สึกจะโล่งสบาย มองไปไกลๆ สุดลูกหูลูกตา สบาย อากาศก็เย็น ถ้าเกิดใครอยากมาเห็นหมอกก็ต้องมาตอนเช้า อากาศจะดี หมอกจะเต็ม อันนี้เฮามานี่คือตอนแลงแล้วเนาะ จะหมดเวลาเขาแล้ว งามๆพี่น้อง มาบ่อย จะมาบ่อยแต่ก็มีความสุขที่ได้มาเนาะ มีความสุขที่ได้มาเห็น ถึงจะมาบ่อยแต่ก็สภาพแวดล้อมอากาศจะบ่คือกัน จะเปลี่ยนไปทุกครั้ง คนที่เราพบเจอการเดินทาง จะมีสิ่งใหม่ๆมาให้เราได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ลมแฮง
อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะลงแล้วนะคะ แต่ละคนสภาพชราภาพมากแล้ว
แต่ยังไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ
เครียดปกนั่นแท้ว่ามาถาม
ชราเฉย
มาถามนี่ผู้ใดฮอด60แล้วยังเนี่ยวะเนี่ยว้ายมึงมาเบิ่งหน้ากูด้วยเนี่ย
ไก่ได้แล้ว
เฮาก็มาต่อที่ลานทุ่งกระเจียว ขึ้นไปเบิ่งว่าปีนี้ดอกกระเจียวจะบานหลายบ่ ก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ เบิ่งดินแล้วมันแห้งๆ แสดงว่าฝนจะบ่ค่อยตก บ่ค่อยมีดอกเลย แล้งมาก ปีที่แล้วก็แล้งพี่น้อง ปีที่แล้วก็แล้ง ดอกก็บ่ค่อยเยอะ ปีนี้ก็บ่ค่อยเยอะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าที่ทุ่งกระเจียวที่ทุ่งไทรทอง อุทยานแห่งชาติไทรทอง กระเจียวจะบานเยอะกว่านี้ แสดงว่าฝั่งพุ่นฝนจะตกมากกว่าฝั่งนี้ ที่คลิปที่แล้วที่เราจะไปเนาะ แต่เราขึ้นผิดทาง เราก็เลยไปบ่ถึง เราก็เลยต้องเลยมาที่ทุ่งกระเจียวเทพสถิตนี่ ดอกบ่ค่อยหลาย แล้งดินบ่ชุ่มชื้น ดอกมีหน่อยๆ แต่ก็สวยงามอยู่ บรรยากาศ อากาศดี ทุ่งหญ้าเขียว มาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงกันเนาะ ข้างบนก็บ่ค่อยหลาย จะมีร่องรอยการที่เขาบานแล้วแล้วก็โรยก็มี ดอกไม้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เบิ่งสิ่งแวดล้อมแล้วอย่างดินเนี่ยบ่ชุ่มชื้น เบิ่งก็รู้เลยว่าแล้งฝนบ่ค่อยตกพี่น้อง แต่ก็สวยอยู่ งามอยู่ ทุ่งกระเจียวนี่ กระเจียวบานนี่คือเขาจะกะบ่ได้เนาะว่าเขาจะต้องบานตอนใดตอนใด เพราะเขาจะบานตามฝน ถ้าเกิดฝนดี เขาก็บานหลาย ถ้าเกิดฝนบ่ดีเขาก็บานน้อย จะบอกบ่ได้ว่าเป็นช่วงของมื้อใดมื้อใด ต้องเบิ่งฝนนำ ดอกกระเจียวจะบานนี่ต้องดูตามฝน ฝนดีก็บานดี ฝนบ่ดีก็ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ ได้เวลากลับแล้ว ย่างเล่นพอเป็นกระใสพี่น้อง ไปต่อ ได้ถือว่าได้มาชมธรรมชาติได้มาชมบรรยากาศ เป็นเวลาพักผ่อนของเรา เป็นการพักผ่อนของเราเนาะ ย่างลงกันแล้ว คืนนี้เราก็จะพักอยู่แถวนี้แหละค่ะ เราก็จะมาต่อที่ตลาด หาซื้อแนวไปกินตอนแลงเนาะ มาหาแนวซื้อไปกินตอนแลง อยู่นี่อยู่ตลาดนัดพกลัง อำเภอเทพสถิต เป็นตลาดเล็กๆ บ่แม่นตลาดใหญ่เนาะ ก็จะมีผัก มีอิหยังขายคือตลาดทั่วไปนี่แหละ เราก็มาหาซื้อของ ไปเฮ็ดกินแลงกัน ตลาดก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ มีผัก มีผลไม้ขายปกติคือตลาดทั่วไป มีอาหารสดอาหารทะเล มีลูกชิ้น ปลาทู เป็นตลาดทั่วๆไป มีขนม มีของหวาน ของก็ขายหลายอยู่พี่น้อง มีของหลายอยู่ มีอาหารถุง มีแกงถุง ซ้ายมือนี่ถังปลาร้า มีไก่ขายเป็นโตๆเลย เฮ็ดมาให้พร้อม ขวามือนะ มีผักต่างๆ ขนมของหวาน ซ้ายมือนั่นจะเป็นอาหารทะเล ลูกชิ้นหนึ่ง พายางตลาดเนาะ ผลไม้ ลูกชิ้นทอด ผักต่างๆ อุ้ยกล้วยหวีใหญ่ๆ เป็นตลาดบ่ใหญ่ ไก่ต้มน้ำปลา ป๊าดเหลืองเอ้ยเฮยเป็นตาแซ่บเนาะ แป้งปิ้ง กระเพาะปลา ไข่ไก่หอมกระเทียมพริก ซ้ายมือนี่หมูกระทะถ้วยว่าซั่น เพิ่นจะเฮ็ดมาสำเร็จแล้ว เฮ็ดใส่ถ้วย ปิ้งย่าง ไส้กรอก สารพัดน้ำพริก ปลาแดดเดียว ปลาย่างก็มี ผักต่างๆ อาหารการกินก็เยอะอยู่พี่น้อง เป็นตลาดบ่ใหญ่แต่อาหารครบ
ของเลยวันนี้ ปลานิล
ขายจังได้ค่ะ ตัวละ130
สองถุงบ่ ได้อีหยังไปแล้ว
ก็มีแต่ต้มไก่
ได้ต้มไก่เอาปลาสองตัวก็ได้
เอาสองตัว
แลงนี้เราก็จะมาต้มไก่กินกันเนาะพี่น้อง
ไม่ดำกระดูก ดำแท้มันกระดูกกระดำ
นี่เครื่องมันจัดไว้เตรียมแล้ว ไก่ดำ
เราจะเอาเนื้อไก่ลงค่ะ กำลังพดบ่วงๆเลย
ต้มไก่ดำ
ต้มไก่ดำแต่
หม้อดิน
หม้อดำทำไก่ดำพันธุ์ผสมเด้อค่ะบ่แม่นไก่ดำแท้ รับรองจวดจ้าด
ไก่ดำหม้อดิน แบบบ้านๆ
จวดจวดเลยล่ะค่ะ อันนี้มันบ่ไอ้ใส่แล้วยัง
อาหารแลงมื้อนี้ ยังบ่ได้ใส่หยังจักอย่าง
เกลือก็บ่ทันใส่สิ เกลือใส่ก่อน เกลือใช่ไหม
ขามบ่ใส่บักขามบ่ นี่มะนาวได้ละมะนาว
อะไรอยู่ ใส่เกลือ นิดหน่อย
เกลือนิดหน่อย น้ำปลาอีกหน่อย จะเป็นยังไง ทัพพีอยู่ไหน เอาบอกพริกได้ไอ้
เดี๋ยวในโคกนี่เลย เดี๋ยวเอาทัพพีเนี่ย โอ้ จุ่มเลย
รอให้มันเดือดนะคะ แล้วค่อยปรุงรสชาติอีกทีนึง ก็เอาข่าลงนะคะ
ฟดแล้วฟดแล้ว
เดือดพวดๆเลยค่ะ
ขาอ่อน ต้นมันน้ำ
มีอะไร อะไรก็ใส่ไปเหอะ อะไรก็กินได้หมดค่ะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ที่บีบใส่เอาจริง
บีบใส่ ตัดจบ
จบ
ต้มไก่ดำหม้อดิน
จืดจืดลือ
ขนาดไฟเบาๆยังฟดบัวๆเลยเนาะ
เออเนาะ
หม้อดินนี่สุดยอดเลย ข้าวก็สุกแล้ว
ก็บีบแล้วนะคะ
มันที่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มันต้องแซ่บสิ
ให้มันเปื่อยจากหน่อยก่อน
มันเปื่อยๆ เป็นอันแซ่บเรียบร้อยใส่ผัก ปิดไฟเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง ได้แล้ว
พอแล้ว
เสิร์ฟไปทีเนี้ย แล้วพี่น้องมากินกัน มาเด้อมากินข้าว
โอ้โหรับไปยังวะ
อ๋อข้าเล่นโทรศัพท์อยู่
อ๋อ กำหอยอ่ะ
ว่า มากินข้าวอยู่ อะไรเหรอกินอะไรกันอ่ะ
ต้มไก่ดำ
ไก่ดำเลยเหรอ
อย่างแซ่บอ่ะปลาเผากับต้มไก่ดำอ่ะ
เอออยากกินเลยอ่ะ
ไม่มีโอกาสหรอก
กินเลย
ทำแต่งาน
ถ้าจะได้ไม่ต้อง <laughs> เสียตังค์
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ แล้วอานอนที่นั่นที่ไร่เหรอ
ใช่
ร้อนไหมน่ะ
อุ้ยอากาศดีใจ
หรอ
ใช่
กิน
ข้าวซอย
ข้าวซอย
โอ้ย
มันนะเว้ย
เออ เองก็อยากกินดิ
สู้อาไม่ได้หรอก
เออนี่แหละไปกินครับ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
จ้า ค่อยมาเหรอ
ใช่เลย